สวัสดีครับ InNER Tin Thailand ครับผมวันนี้นะครับ สมกับที่รอคอยครับผม อ่า รุ่นนี้ครับเราหา คอยครับกับชุดไดนะครับ แกนได้หมดแล้วนะครับ กลับมาเป็นรุ่นเดิมแล้วฮะ อ่า ตัวนี้เราเอาของแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาทำเพิ่มนะครับ คือวงจรมันดีมากครับ เราก็เลยอ่าโอเค แต่อะไหล่เขาเรายังมันยังไม่ใช่ครับ เราก็เลยเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนพวกชุดเฟสชุดอะไรหมดเลยครับ ชุดไฟนะครับ คอร์สเราเปลี่ยนแล้วนะครับเขาเนี่ยกำลังวัตต์ที่เห็นนะตอนนี้นะ น่าจะมีผมว่าจะจะจะต้องมีแตะสองร้อยห้าสิบบวกครับ มันแรงขึ้นนะครับ นะครับ อย่างตัวเนี้ยเห็นนะครับ ตอนนี้ผมต่อ Channel สี่เนี่ย เอ่อสามเนี่ย เป็นเป็นสองดอกอยู่ครับหกนิ้วกับแปดนิ้ว แล้วก็หนึ่งเป็น แหลมนะครับ ก็คือดอกเนี้ยครับ เราตั้งเกณฑ์เยอะไม่ได้ครับ เพราะว่ากำลังมันสูงมากครับเนี่ยแทบจะปิดอยู่แล้วครับเนี่ย ดอกมันเหม็นหึ่งเลยครับคราวเนี้ยแปดดอกครับเด็กๆนะครับ เป็น Class-D ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าข้อเสียของชิปรุ่นนี้คือ run in นะครับ เราต้อง run in เพิ่มสำหรับใครที่ชอบเล่น Class-D สี่ Channel MOSFET กำลังสูงๆนะครับ ที่เป็น full range นะครับ ตัวนี้จบนะครับ ราคาไม่แพงครับ ไม่ข้าม หกพัน นะครับ ไม่ข้าม หกพัน นะครับ ตอนนี้ผมตั้งให้เสร็จหมดแล้วครับ นะครับ เนี่ยถือว่าผ่านนะครับ อ่า เปลี่ยนเป็น R เป็นเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้หมดแล้วครับ เรียบร้อย นะครับ เป๊ะๆเลยนะครับ อ่า ลองดูนะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จแล้วก็ รันอิน เอ้ย เพิ่งเปิดเลยนะครับ ก็ยัง ยังไม่ได้แบบ อ่า รันอิน อะไรเลยนะ นะฮะ อันนี้ผมเปิดฟูลนะครับ
เสียงครุยครวญหวนมากับลม ที่สะอื้นฝื
เดี๋ยวตั้งให้ครับ ให้มันสูงหน่อยนะ
นระทมค่ำคืนฝืนข่มใจเหงา ครุยครางครวญพี่หวนกัน ถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาให้หน้า จากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตะครอนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าฟ้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้ เจ้าพลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่กลางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวสุดฝืนยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารัก
นู่นนะครับ ขนาดตัวครับ ฝ่ามือเดียวครับผม เก็บใต้เบาะได้สองตัวครับ และกำลังสูงขนาดเนี้ยบอกเลยครับว่า สถานครับ เปิดต้องคุมสัญญาณดีๆครับ เพราะกำลังมันแรงมากนะครับ ดอกถ้า ไม่ใช่มีดอกเยอะจริงครับ หกดอกแปดดอกขึ้นไปเนี่ย ผมบอกเลยว่า ซื้ออาจจะไม่คุ้มนะ อาจจะไปเล่น อ่า ร้อยสี่ห้าหรือร้อยยี่สิบนะครับ จะคุ้มค่ากว่า แต่พวกนี้คือกำลังมันสูงครับ มันเอาไว้เล่นแบบโหดๆแต่ต้องการเสียงดีๆนะครับ แต่ผมบอกเอาเล่นเกณฑ์สัญญาณ เอ่อ เร่ง อ่า เกณฑ์อย่างเงี้ย ให้มันน้อยสิ ผมบอกว่าทำได้ครับ เกณฑ์น่ะกำลังมันออกน้อยจริงครับ แต่แรงดันก็ออกเยอะอยู่ดี ถ้าดอกทนไม่ไหวก็คือพังอยู่ดีนะครับ เพราะงั้น โปรดเข้าใจตรงนี้ครับ มันออกแบบมาเพื่อแบบแนวโชว์ๆสาดๆหน่อยครับ ตัวมันเบาหวองเลยนะครับ เนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวเองครับ เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมเอาให้ดูมือครับ เนี่ย เนี่ย นิดเดียวครับ เนี่ย กลางหน่อยๆเองอะ นิดเดียวครับ แบงค์พันน่าจะประมาณใบครึ่งนะครับ แบงค์พันใบครึ่งอะ นะครับ รักชอบมา มาได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าแจ่มนะครับ ขอรันอินให้นิดนึงครับ ชิปมันจะเปิด เอ่อ ความถี่ที่สูงกว่านี้ นะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ